สวัสดีค่ะวันนี้น้องนะโมจะมารีวิวกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ อันดับแรกเราจะเปิดฝาก่อนนะคะ ถ้าแกะไม่ออกต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ แต่เด็กๆต้องจับเอาไว้ระมัดระวังนะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะเราจะมาแกะมันกันนะคะ เราจะดึงมันออกมาจากบล็อกอันใหญ่ๆนะคะ ถ้าเราไม่ดึงมันออกมามันจะจะเล่นได้ไงอะคะ มันต้องดึงสิคะ ตอนนี้นะคะน้องนะโมเอามากองเป็น แบบนี้แล้วนะคะ และอันนี้เป็นวอแหวน อันนี้วอวัว
คอควายลูก
คอควายอ่ะ เราจะหาตัวควายให้เจอเอ้ยนี่ไง
ไหนจับคู่สิอ่ะเก่งมากเนี่ยไหนให้ทุกคนดู
นี่นะคะ
ยื่นมาที่กล้องสิยื่นมาที่กล้องเก่งมากลูกอ่ะวางจับคู่ จับคู่
นี่ได้แล้วนะคะนี่หนึ่ง
อ่ะ
ขอหาตาประตักก่อนนะคะ ตาประตักนี่เป็นหายากมากเลย นี่ไงคะตาประตัก
ไหนชูให้ทุกคนดูหน่อยสิ อืม อ่ะชูที่กล้องเร็ว เออ เก่งมาก
ถ้าทุกคนอยากเล่นนะคะไปซื้อ ได้นะคะที่ Lazada หรือไม่ก็สั่งที่ Shopee ก็ได้นะคะ
ตอนนี้นะโมหาไม่ค่อยเจอเพราะว่านะโมยังไม่เรียงตัวหนังสือให้ถูกด้านนะมันก็งงไปหมดใช่ไหมครับลูก
ตอนนี้ ใช่ค่ะ
อ่าเราวางแบร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องเรียงตัวหนังสือให้ถูกด้านก่อนมันจะได้มองง่าย
เดี๋ยวตอนนี้ขอหนูขอเรียงก่อนนะคะ
อ่าโอเค
วิธีการเรียงจะต้องไม่กลับหัวกลับหางแบบนี้นะคะไม่ต้องแบบนี้เราต้องทำการแบบนี้
อ่า โอเค โอเคพ่อจะสอนเทคนิคให้ไหมหนูก็เรียงตัวหนังสือไว้ฝั่งหนึ่งเรียงรูปไว้อีกฝั่งหนึ่งไง หนูก็จะมองง่ายและอ่ะตัวหนังสือฝั่งนี้เอารูปไปเรียงตรงๆเนี่ยตรงฝั่งนี้นะลูก
อันนี้ไม่เจอแล้ว
อ่ะกอไก่เจอแล้วลูกก็มาไว้บนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรียงตัวหนังสือกันนะ
เจอแล้ ว เจอแล้วนี่นะคะ
อ่ะ โอเคโอเคมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
ได้ตัวที่
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรียงตาม ตามตัวหนังสืออ่ะ เรียงตัวหนังสือก่อน
นี่
เห็นไหมพอเวลาโมเรียงหนังสือตรงๆแล้วมันก็ดูง่ายดูเฉลยอ่ะดูเฉลยอ่ะ
ขอหนูดูก่อนนะ
<laughs> ดูเฉลย โอเคอ่ะเดี๋ยวให้น้องนะโมเรียงตัวหนังสือกับเรียงรูปไว้คนละฝั่งแล้วก็มาเทียบกันมันจะมองง่ายลูกถ้าหนูวางอย่างเงี้ยเนี่ยหนูก็จะมองข้ามไปข้ามมาสเปะสปะนะ โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องโมเรียงก่อน ทำได้ไหมลูก มองกล้องหน่อยเร็วทำได้ไหมบอกกล้อง
จำได้ค่ะ
เราจะสังเกตได้ว่าระหว่าง
จอจาน
ระหว่างเรียงรูปเนี่ยนะโมเขาก็จะท่องไปด้วยนะครับเป็นตัวตัว
เมื่อกี้หนูเห็นงองูหนูเห็นแล้วนี่ไง
อ่า อ่าเด็กเห็นไหมแต่นะโมก็เรียงไว้ก่อนไง เห็นไหมอ่า
หนูกำลังจะเรียงเสร็จอยู่แล้วอะค่ะ
อ่า เด็กก็จะได้ท่องจำอันนั้นอะไร นี่อะไร
อันนี้ ปลาปลาค่ะ
ไหนไหนชูชูมาที่กล้องนี่ปอปลาโอเค อ่าระหว่าง
ซอโซ่
เก่งมากลูกโต
ลอเรือ
โอเค
ตอนนี้นะคะหนูก็กำลังจะเรียงก่อนนะคะ
อ่าเรียง จับคู่ลูกจับคู่มา ตัวอะไรเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิครับ ตัวอะไร
ไม่รู้
อ่าไม่รู้ไม่รู้จักยอหญิงนะลูกยอหญิง
อันนี้ยอหญิง ไม่ใช่ยอยักษ์นะคะมันจะเหมือนยอหยัง
อ่า
ตอนตรงตอนเริ่มมันจะเหมือนยอยักษ์
ยอหญิงพ่อสอนให้ดูยังไง อันนี้ยากลูกยอหญิง ไหนนะ ใช่ไหม
ตัวนี้ไม่ใช่
ใช่สิลูก
ไม่ใช่
เห็นไหมเหมือนไหม
หอหีบไม่เหมือน
หอหีบไม่ใช่แต่ว่ามีตัวอะไรคล้ายๆกันอยู่ นี่ไงมีอันนี้กับอันนี้คล้ายกันไหม อ่ามาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูเห็นไหมเพราะเห็นยอหญิงตัวเล็กไหมนี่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 เห็นไหม
เห็นไม่ค่อยชัดนะคะ
อ่าโอเคอ่ายอหญิงอันนี้ต้องช่วยเพราะนโมยัง จำรูปไม่ได้แล้วก็จำยอหญิงไม่ได้ นะ
แล้วต้องเอามันขยับไปตรงนี้ได้ไหมอะ
อ่าได้ได้ได้ขยับอ่ะเดี๋ยวพ่อช่วยขยับนะ ปึ๊บโอเค อ่ะมาเรียงกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเรียงกันลำดับว่ากอไก่ขอไข่นะเดี๋ยวเราค่อยไปท่องต้องค่อยเป็นค่อยไปลูก
ถือเหมือนกันเป๊ะเลยทอธงชาติ
ไหนอะไรอะไร อ่าโอเค
ทอธงชาติเป็น
โอเคไหนนะโมบอกพ่อดิมันสังเกตยังไงทอทงเนี่ย
ก็หนูเห็นตรงนี้ว่าข้างหน้ามันเป็นทอธงเหมือนชาติเหมือนกันนะคะ
ไหนไหนตรงไหนไหนทอทงตรงไหนเหมือนกัน อ่ะโอเค
แล้วก็มีงองูด้วย
แล้วก็เป็นรูปใช่ไหมเป็นรูปธง
ใช่ค่ะ
โอเคมาลุย
เห็น
โอเค อ่ะเดี๋ยวให้น้ำโมเรียงให้ครบก่อนนะทุกคน
ตอนนี้หนูกำลังเรียงนะ
นี่ พ่อก็ลืมดู
อันตรงนี้เป็นชื่อหนูนะคะ
นี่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 ดูตอประตักนี่ เอาชอชดามาใส่ เห็นไหม ดู เห็นไหมว่าตอตอประตักมีสองหยัก เห็นไหมตรงเนี้ย ชอชดามีหยักเดียว
แต่ตรงนี้มันเหมือนกันไงคะ
ใช่ใช่มันมันต้องระวังนะ
หนูก็เลยจำไม่ได้ค่ะ
อ่า นี่นะตอประตัก
อันนี้มันเหมือนไม่เหมือนมันเหมือนกันหนูเลยจำไม่ได้นะคะ
ใช่ อ่ะ อันนี้อะไร ไม่มีหยักคือ
ชอชดา
เก่งมากเรียง โอเค แก้ตัว แก้ตัว
แค่ตัวอีกหนึ่งที
อ่า
ชอชิง
ตัวอะไร เก่งมากชอชิง ตัวสุดท้ายคือ
เย
ตัวสุดท้ายคืออะไรบอกพ่อก่อน
้
คอละ
พัง
โอเค เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าใครอยากได้นะคะอยากเล่นจะไปซื้อได้ที่ลาซาด้าได้เลยนะคะถ้าใครอยากได้แบบนี้ไปซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ
ทำไมอะลูก
ต้องสั่งอย่างเดียวอะค่ะ
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้น้องนะโมต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับกด subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
เล่นเสร็จต้องทำยังไงครับนะโม
ต้องเก็บนะคะดูหนูเก็บนะคะค่อยๆใจเย็นๆ ถ้ามันติดแล้วก็ใช้แบบนี้ได้นะคะ